มาดูเรื่องของกรมประมงกันบ้างครับได้มีการประกาศนะครับใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูสัตว์น้ำมีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนนะครับในพื้นที่ทะเลอันดามันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าห้ามจับสัตว์น้ำหรือว่าปิดอ่าวนั่นเองครับ นายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงครับได้เป็นประธานในพิธีประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูสัตว์น้ำมีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนในพื้นที่ทะเลอันดามันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และก็พิธีบวงสรวงพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่บริเวณท่าเทียบเรือศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลกระบี่ซึ่งก็มีนายสิทธิพลเมืองสงฆ์ผู้อำนวยการกองตรวจราชการประมงนะครับได้กล่าวรายงานของการจัดงานครับ
จากผลการประเมินทางวิชาการนะคะ เรื่องของการใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูสัตว์น้ำที่มีการวางไข่แล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนทะเลอันดามัน ส่งผลให้ทรัพยากรสัตว์น้ำมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้น ช่วงเวลาแล้วก็พื้นที่ของมาตรการก็มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับช่วงเวลาที่สัตว์น้ำเศรษฐกิจส่วนใหญ่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยจะมีความชุกชุมมากที่สุดในช่วงนี้ค่ะ
ทั้งนี้นะครับสำหรับมาตรการการปิดอ่าวนะครับก็ได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันครับเนื่องจากว่าเป็นการศึกษาและก็รวบรวมข้อมูลนะครับพบว่าบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันบางส่วนโดยเฉพาะในเขตจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาตรังนะครับเป็นแหล่งวางไข่แล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจสมควรที่จะได้ใช้นะครับมาตรการดังกล่าวนะครับในการห้ามจับน้ำทำสัตว์น้ำนะครับทำการประมงในพื้นที่นะครับทั้งเรื่องของเครื่องมือและก็บางเวลาครับเพื่อที่จะให้ทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับได้ฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาติมีจำนวนและก็ปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นทดแทนส่วนที่ถูกจับไปนะครับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ